สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับผมตอนนี้อยู่กับ game Retro Tower Defense นะครับผมหลังจากที่รีวิว 2x2 ไปแล้วเนาะก็ผลตอบรับดีมากนะคนดูเกินพันวิวนะครับผมวันนี้ผมก็เลยจะมารีวิวตัวละครอีกตัวหนึ่งนะที่เพิ่งหมดเขตไปหาไม่ได้นะทุกคนนี่ฮะ Snowman นะครับทุกคนนี่ฮะแต่หน้าตาไม่ใช่ Snowman ใช่ไหมเพราะว่ามันมี skin นะครับนี่ครับ มี2 skin นะนี่เป็น skin Snowman กับ skin เป็น Hearty นะ skin นี้เหมือนใน Team Fortress เลยทุกคนถ้าเกิดใครเคยเล่น game Team Fortress เนี่ย feel มันใช่มากเลยนะครับโอเคน้องเนี่ยน้องกดเชิญเราไปเล่นด้วยเหรอได้เลยมา เดี๋ยวจะเล่นด้วยนะฮะน้องชายมาดูกันดีกว่านะความโหดของตัวละคร Snowman จะเก่งแค่ไหนนะครับ เป็นตัวละครที่ได้ฟรีนะฮะจากการ ทำ quest ผ่านด่านนะครับผมซึ่งตอนนี้มันหมด เขาเรียกอะไรนะหมดอีเวนต์ไปแล้วนะครับเสียดายมากๆเลยคือผมทำมันได้แค่ขั้น2นะฮะ เดี๋ยวเราวางตัวละครฟาร์มเงินก่อนแล้วกันเนาะ ปึ๊บ กด auto skip ไปด้วยนะฮะคูณ2ไปด้วยเลยน้องชาย โอเคดีมากน้องชาย นี่น้องเขาวางตัวละครป้องกันต้น game แล้วนะครับผม ตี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 นี่ตัวละครอันนี้เป็น ตัวละครสีขาวน่ารักจังเลยตะมุตะมิ โอเควางไป ตัววิ่งไวมาแล้วนะครับปล่อยไปก่อนเดี๋ยวผมจะวางเป็นตัว อันนี้ช่วยเหลือนะครับ ปึ๊บ วางไปหลุดไปนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะฮะ มีหลุดกันบ้างนะครับ ตามอัธยาศัย โอเค แล้วก็เงินมาเร็ว เงินมาเงินมา ทำไมไม่ได้เงิน 1,000 วะไม่เข้าใจ นี่ไงมาแล้วครับผมนี่ฮะเราวางเลยแล้วกันนะทุกคน ปึ๊บนี่เดี๋ยวผมจะเปิดอะไรนะ Star Effect Tower นะฮะ นี่ เสียงยิงนะฮะนี่ครับผมหน้าตาเป็นอย่างนี้นะฮะสำหรับใส่ skin แล้วนะครับโอ้โหดูดิ นี่เลยยิงนะอย่างโหดนะครับ อัปเกรดฐานก่อนตอนนี้ เป็นตัวที่ตีไวมากครับผมมีความสามารถ skill คือ Enrage นะครับผมทุกๆ15วินะครับผมจะทำการบวก fire rate ก็คือยิงไวขึ้นเนี่ย 30% นะฮะแล้วก็ระยะเวลาคือ 2.5 วินะครับ ก็ไม่นานเท่าไหร่นะฮะ อัปเกรดเพิ่มก่อน อัปเกรดเพิ่มมาอีก2ขั้นนะฮะนี่ บอกเลยครับยิงโคตรรัวนะตอนนี้นะ DPS คือ63แล้วตอนนี้นะฮะนี่เห็นไหม ยิงรัวมากเห็นไหมครับ นี่เมื่อกี้เห็นไหมครับมีพลังทำให้ยิงไวขึ้นนะเมื่อกี้นะฮะ วางได้ตัวเดียวนะเพราะเป็น unit ฮีโร่นะหรือว่า unit ระดับสูงนะครับ โอเค โจมตีไป นี่ฮะ อัปเกรดฐานไปก่อนนะครับตอนนี้ น้องคนนี้ใช้ Tycoon เหมือนผมนะฮะแต่ของผมเป็น skin ของคริสต์มาสเนาะ นี่ฮะ ตัวนี้ความสามารถคือเก่งมากครับผมสามารถยิงตัวแอร์ได้ด้วยนะครับเห็นไหมครับคือดีมากเลยนะฮะ บางตัวนะ2x2ของผมเนี่ยตีแรงก็จริงโหดก็จริงแต่ไม่สามารถตีแอร์ได้นะครับแต่ตัวนี้ตีแอร์ได้นะฮะเห็นไหม นี่ยิงยิงยิงตายหมดอะบอกเลย แล้วเดี๋ยวเราอัปเกรดฐานเพิ่มเติมไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ นี่ โอ้โหรัวมากรัวมาก ดูดิดูดิดูดิ เห็นไหมฮะอย่างโหดครับ รัวจะจัดนะฮะ ยิงทีนี่คือตายอ่ะ แล้วก็ cooldown คือ จะน้อยลงเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็จะ duration ก็คือระยะเวลาในการเปิดบท berserk เนี่ยจะนานขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอ้โห เลือด1,000บอกเลยครับ เลือด1,000ก็ตายบอกเลยฮะ นี่นี่ครับ น้องเราก็ใช้เหมือนกันนะ เป็น Snowman นะครับทุกคน เดี๋ยวผมขอวางนี่ครับ เป็นตัวละคร buff นะฮะ เห็นน้องเขาว่ามันสามารถซ้อนทับกันได้นะสำหรับตัว buff นะฮะ วางเยอะๆเลยทั้งนั้น โอเควางได้3ตัวนะ นี่ฮะ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ แต่ผมอัพเลย ดูนะ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ แต่ผมวางรัวๆเลยนะ ผมว่าน่าจะจริงอยู่นะเนี่ย เพราะรู้สึกว่ามันจะโหดขึ้นนะ ดูสิ ดู stat ดิ 0.7 0.17 อัพก่อน ปึ๊บ ตอนนี้0เท่าไหร่แล้ว 0.0.15 แล้วนะครับ ตอนนี้ไวขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะฮะ นี่ฮะ รัวๆรัวๆรัวๆดูฮะ กาดยิงแบบอย่างนัว เป็นตัวละครที่แข็งแกร่งมากเลยครับ ทุกคนดูดิ นี่ โหดมาก ชึบ โอเค โอ้โห ดูดิ เก่งนะ เก่งนะ ใครที่ไม่มีตัวใช้นะครับผม ใช้ตัวนี้เลยฮะ แต่ถ้าเกิดหาไม่ทันแล้วก็เสียใจด้วยนะทุกคน มันเก่งจริงๆนะครับ หลายคนบอกว่ามันกากนะ ผมบอกเลยมันโหดมากนะครับ มันโหดมากนะฮะ แล้วแถมมีตัว buff ด้วยนะ ยิ่งตีไวขึ้นไปใหญ่เลยนะ นี่ตอนนี้คือมัน stack ซ้อนทับกันได้จริงๆด้วยนะครับ โคตรโกงอ่ะ ดูดิ ตอนนี้ 0.11 วิอ่ะ ไวมากครับ ดูดิ ตายหมดฮะ DPS คือเท่าไหร่ DPS ไม่มี DPS บอกว่ะ แต่ที่แน่คือแรงจัดนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะวางตัวละครเป็น ตัวนี้ด้วยแล้วกัน อ๋อ ตัวนี้เป็นตัวนี้ฮะ ยิงบนฟ้า เสียดายว่ะ Super Baller ระวังอีซองด้วยแล้วกันทั้งนั้น อีซองไปช่วยหน่อย ต้องวางอีซองช่วยเหลือหน่อยนะฮะ นี่อีซองยิงโคตรรัวเลยดูดิ โอ้โห มัน stack buff ก็ได้ด้วยนะ อันนี้เพิ่งรู้เลยนะครับ โกงจัดเลย stack buff เนี่ย นี่ อีซองนี่ก็เก่งมากครับผม ตัวนี้บิงเบคอนนะครับ แรงมาก เป็นตัวที่ damage โคตรเวอร์นะ เดี๋ยวเอาให้ดูนะ เห็นไหม damage 80เลยนะ แรงมากครับผม โอเค ลุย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  เดี๋ยวมาดูกันนะว่าบอสต้านรับไหวไหมครับทุกคน คือบอสบอกเลยบอสก็สู้ไม่ได้อ่ะ บอสก็คือตายอะฮะ ตุกตุกตุ้งและมาแล้ว No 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 you cannot stop <laughs> มาแล้ว มาแล้วครับบอสมาแล้วครับผม นี่โอ้โหดูฮะ ดูครับเลือด เลือดไหลเป็นน้ำ โอ้โหโอ้โหเลือดไหลเป็นน้ำครับ เลือดไหลเป็นน้ำครับผมแรงกว่าอะไรอีกนะแรงกว่า2คูณ2ผมเองนะทุกคนนะฮะเมื่อเทียบกับ damage แล้วเพราะว่าไอตัวนี้มันตีแบบเดี่ยวๆเลยทุกคน เฮ้ยแรงจัดเลยเดี๋ยวเรากลับล็อบบี้ก่อนแล้วกัน นี่ฮะมันก็แรงเวอร์เลยทุกคนและตอนนี้นะมีตัวใหม่มานะครับผมนี่ครับเป็นตัวชื่อว่า จูนารี รีวอร์ดนะเป็น Forest Mage นะครับทุกคนตัวนี้นะเห็นไหมฮะคือเราต้องผ่าน mission นะต่างๆนะครับให้ครบเพื่อจะได้รับตัวละครนี้นะซึ่งน่าจะเก่งอยู่นะครับสำหรับตัวนี้นะ ดูจากทรงก็น่าจะเก่งอยู่นะครับเป็นตัวเวทนะฮะ แล้วก็ต้องผ่านด่านเนาะ เนี่ยดูสิ Best Happy Home on Hard เนี่ยเราก็ต้องไปลุยด่านต่างๆนะฮะ เดี๋ยวเราไปลุยด่านนี้ดีกว่า Best Happy Home on Hard นะครับทุกคน ลองหน่อยละกัน Best Happy Home on Hard ไหนอยู่ไหนเอ่ย โอเคนี่ฮะ ลุยเลยฮะไป นี่แล้วก็โหมด hard นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าถ้าเกิดเป็นระดับยากเนี่ย ของด่านนี้จะสู้ไหวไหมครับ ผมบอกเลยว่าไหวชิวนะฮะ ไม่มีคูณ3อ่ะ เสียดายว่ะอยากมีคูณ3จังเลย ถ้ามีคูณ3ชีวิตจะไวขึ้นเยอะเลยนะฮะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเค วางตัวป้องกันไปก่อนนะฮะ ยิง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  เอาตัวฟาร์มเงินด้วย จึบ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  โอเคตัวฟาร์มเงิน3ตัว วายวายวายเริ่มหลุดละ ตีไม่ค่อยตายแล้วตอนนี้ วางนี่ก่อนแล้วกันวางบิงไปก่อนนะฮะ บิงช่วยต้านไปก่อนเคแล้วก็วางนี่เลยฮะนี่ ปึ๊บนี่ครับผม โคตรโหดโคตรเทพอันตรายนะฮะ มาดูกันจะเป็นยังไง ครับอีกรอบหนึ่ง โอ้ยิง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  ยิงโคตรโหดอ่ะ ดูดิ มันโกงจัดเลยอ่ะ โคตรเทพอ่ะผมชอบมากเลยอ่ะทุกคน ควรหามาเล่นกันนะแต่มันหาไม่ได้แล้ว <laughs> แล้วจะพูดทำไมวะ โอเค เอาบิงมาช่วยหน่อยแล้วกัน นี่ยิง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  แล้วก็ วางปืนคอด้วย นี่ปืนคอช่วยยิงหน่อย ปืนคอนะฮะ ที่พวกเขมรเขาชอบใช้กัน ปุ้ง เอ้า แพ้ได้ไงอ่ะ แพ้ตอนไหนอ่ะ เอาอีหยังอ่ะ คืออะไร อ่ะช่างมันแล้วกันนะครับ <laughs> ท้อเลยอะไรมาแพ้ได้ไงวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวค่อยไปเล่นหลังไมค์แล้วกัน แหมจะมาโม้ซะหน่อยแพ้เฉยเลย ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนสำหรับวันนี้นะผมขอจบเพียงเท่านี้ชอบกดไลค์ชอบมากกด sub นะทุกคนไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับทุกคน ขอบคุณมากๆที่รับชมจนจบครับทุกคนเจอกันนะครับผมโหสนุกมากเลยทุกคนวันนี้นะฮะเจอกันใหม่ part หน้าครับ